สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Bluemocha เรามีเทคนิคการทำเครื่องดื่มแบบทูโทนมาฝากกัน เป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องทำตามกันได้แน่นอน พร้อมแล้วไปดูเทคนิคการทำกันเลยค่ะ สำหรับชาตัวไหนที่อยากให้อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะต้องผสมนมข้นหวานเข้าไปด้วย เพื่อไม่ให้เครื่องดื่มลอยตัวนั่นเองค่ะ ว่าแล้วอย่ารีบปิดคลิปกันนะคะ เพราะเรายังมีเทคนิคการเทชามาฝากด้วย กับการเทชายังไง ไม่ให้ชาผสมกัน ที่ยังแยกชั้นสวยงามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเทคนิคการทำเครื่องดื่มทูโทน ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ และพี่ๆสามารถนำไปลองทำกับเครื่องดื่มของทางร้านได้เลยนะคะ รับรองว่าได้ชาทูโทนสีสันสวยงามแน่นอนค่ะ